ขอบูชา ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศก่อน อันนี้คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศอยู่ที่ปรางอยู่ที่พระปราง ในบริเวณเขตพระอุโบสถวัดโพ
ครับ
จะมีท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าวกุเวร
ครับ
มีสี่ตนนะทั้งหมดนะ
อย่างที่เลยเราเห็นฝั่งนี้นี่คือ
นี่ท้าวกุเวรอยู่ด้านหันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ยท้าวกุเวร
ท้าวกุเวรครับผม
ท้าววิรุณปักท้าววิรุฬหกแล้วท้าวทัตตรสเป็นท้าวเทวดาประจำทิศของวัดโพ
ครับ
คือเราจะลืมไม่ได้เวลาเราจะเข้าประตูเฮงเราต้องขอขมาขอบูชาขออนุญาตก่อน อ่ะเราจะไปทำพิธีบูชากันก่อนนะฮะ
ครับ
เราจะมายืนตรงหน้าท้าวกุเวรคน ท้าวกุเวรหรือ อัดไปด้วยท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณ
ครับ อ๋อท้าวกุเวรก็คือท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวกุเวรเนี่ยคนอินเดียใต้เขาเรียกว่าท้าวกุเวรคือท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละแต่คนอินเดียเขาเรียกว่า ท้าวกุเวร
ท้าวกุเวร
พระกุเวรนี่แหละนี่หันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนคนไทยเขาจะเข้าใจว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นปางยักษ์แต่วัดโพเนี่ยเป็นเทวดาเป็นปางเทวดาเพราะว่าวัดโพที่สร้างโดยพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับ อ๋อ
ท้าวกุเวรวัดโพกลายเป็น
ก็คือองค์เดียวกันแต่ว่าอยู่ในองค์ของเทวดา
องค์เดียวกันอยู่ในปาง อยู่ในรูปของเทวดา
ครับผม
โอเคนะ เราจะบูชา
ครับ
ท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่ทิศเพื่อให้เปิดทางในการบูชาประตูเฮงให้สำลิดผล ตั้งนะโมเราต้องใช้พระพุทธเจ้าเป็น